สวัสดีครับผม
โอ้ข่าวคนนิยมหมด
เป็นอีกคลิปหนึ่งครับผม
เออ
พ่อพันธุ์ใหม่ ทับอีกแล้วมือนี้มามาผสมจริงนะครับ
เตือนไม่แล้ว
ซื้อมาไหมล่ะ
ลูกผมใส่ผสมจริงครับผม อาชีพที่ดี
เอา
รัชไวย
หมูร้านเดือดไปกับหมูหน่อยแท้
หมูแลนนี่ พ่อพันธุ์แลนเลด ตามมือเรียกตัวแล้วนะ
โอ้ได้สองงานหลายโพดดอกเจ้าของเป็นอาการบ่ดีเลยบ่อยากไป
โอ้มื้อนี้โทรมาหลายอยู่แต่ว่าได้สอง
โทรมาหาหกเจ้าพอแล้ว
ปาดอาชีพที่ดีครับตัวนี้แม่
บ้านพูดพวกแต่แท่นก็โทรมา
ฮึฮึได้มาแล้วจักกันไปใส่เบิดเงินวานแหละ
จังซั่นแหล้ว
<laughs> เอ้า ตาขายบ่แล้วติหมูแดงหมูนั่นน่ะ
ขายแล้วขายไปเมื่อวานนี่
เดี๋ยวนี้เหลือจักตัวบัดเนี่ย
บ่มีหมูแดง
เดี๋ยวนี้หมูหมูจักตัวห้าตัว
เดี๋ยวจะเดียวอยู่สี่
เหลืออยู่สี่ บัดนี้แม่พันธุ์มื้อนั้นตามาหยัง
หมูไหนแม่พันธุ์น่ะ
หมูใส่ซองกันไว้น่ะ
อ๋อแม่พันธุ์ทับเบิดแล้ว
เอามาทับไว้แต่ขายอันเป็นแม่ท้องติ
เออหมูมันขายลูกมันอยู่ตลอด
ไก่ก็แปดร้อยไก่ก็พันหนึ่ง
อืม
เออเนาะ เขาทาเขาทา รถพ่วงไงติ หมูเดี๋ยวนี้เหลือสี่บางหันหกคือเจ็ด
ขายไปหมู่บ้านเนี่ย
ผู้ใดมาเอาบ่เนี่ยตา
หมูอยู่โคราชพุ่นล่ะ
คือเขียง
โอ้ยก็ยังเขาไปเขาให้โลละยี่สิบห้าบาทเนาะ
วาย
ขายใจให้ขายแม่งไปซื้อเด้
เออ
เจ้าของก็เป็นห่วงบ่สบายแน่ก็สิขายมันก็เลย
อืม
มือดอกหมูไปซื้อเอาข้าวเดี๋ยวแต่มันแพงเนี่ยสาระไปซื้อของเขา
ซุมื้อนี้ คนทับหมูก็บ่มีแล้วเนาะพ่อใหญ่มั่งก็เซาแล้วพ่อใหญ่มั่งรีดแต่น้ำเชื้อ ผม
แล้วล่ะจี แล้ว
ครับ
จงไว้ขันใจไม่จักผมว่า
ฮะ
ขันใจไม่ยากผมว่า
ขวมขวมอยู่ดอก
มันสูงปานใด
ใส่รถ พ่วง อันนี้อันโอ้ไม่ใช้มาพ้อกันมื้อนั้นเราว่ามันผสมเทียมแล้วมันบ่ติด เราว่าได้ลูกน้อยเราเลยไปซื้อเองมื้อนี้ ชงชัย
แม่หยอกตลาดหาง
ขาย เขาจะ
เอ้าตาไปไปซื้อมาจั่งซี้เขาบ่ทันได้ฝึกให้มันเท่าหมูเนี่ย
บ่
มีเขามาฝึกเอง
เออ
โอ้ย
แต่ว่าเขาพร้อมอันนี้แล้ว
พร้อมพร้อมคาบแล้วแต่บ่ฝึกให้
ทั้งตัวเขาก็ได้ลองเบิ่งอยู่
สั่งฟาร์มมาส่งเลย
โอ้ยไปเอาเองเลยเขาจะมาส่งเขาโดนแล้ว
นี่ มัดว่าอีกละ
ไปว่าเขาจะมาส่ง
เอา
เอามาส่งแล้วพวกเพศขายทั้งโทรศัพท์พวกในห้อยได้นั่น
โอ้
เอามาส่งแล้วส้มมูล
ตาเปียวใส่ไปเนี่ย
เอาไปเอาตัวที่
โคราช
บุรีรัมย์แน่
โอ้ฟาร์มบุรีรัมย์
บุรีรัมย์ก็บือส่วนหมูผู แถว นครปฐมยังขึ้นมาเอาผีเลย
โอ้ ว่า
เอามาเอาหมูผู
นี่ครับ มาเปิดคอกบาดเนี่ย
เมื่อถึงหมูมันนะ
แลนเลด
จากเขาแล้วข่อยก็บ่ฮู้ว่าพวกเจ้าไปเอาหมูสำเร็จบ่ได้ถามเขาว่าเพิ่นมาเอาหมูอยู่บ่
ไปเอาถามแม่ใหญ่อยู่ว่าเรา อยู่ได้บ่โดนแม่นบ่ ถ้าตัวใดให้เนี่ย
ได้บ่ได้
บ่พอสองงาน
ตัวมันหาย
อืมมันให้มันบ่ได้ทับหรือมันให้แบบใดตา
ไอ้สันดานมันเป็นเอง
สันดานเป็นเองบ่เกี่ยวเลยแม่นบ่ ทับบ่ได้ทับเนี่ย
ลง ลงจากรถแล่นใส่รถแล้วนั่งเกียร์
พัวเลยล่ะติ
เออตัวใด
บักนี่หาวดีเว้ยบักเงินบ่ปานใดอะ
ไว้ไว้เพิ่นบ่มักบัดเฮา หมูซ่าๆมันค่อยไว้เฮาสิบ่ทันมัน
อืม
ลงรถแล้วแล่นเลยนี่บ่มัก
<laughs> โอ้ยเขาโทรมาบ่ได้นั่นมื้อนี้ว่าได้สอง โทรมาตั้งห้าหกเจ้า
พุ่นละอยู่ฟังพุ่นสามงานพุ่นฟังบ้านแจพุ่น
เออ
น้องนกคู
น้องนกคูพุ่นน่ะติ
กับบ้านแจสองตัว
จังซั่นพันหนึ่งแม่นบ่ตา
เออ
สิบกว่าโลยี่สิบโลได้บ่
สิบกว่าโล
สิบกว่าโลเนาะน้องนกคู
ออกไปบ้านแจเก้าโลจากหันไป
โอ้สิบกว่าพุ่นนี่แหมเขาว่าเก้าโล
สิบสองสิบสามโล
แม่นบ่จากเฮาบ้านเฮาไปบ้านแจก็ หลาย
เก้าโลยังวะ
เก้าโล
เออ ตามกับบ้านเฮามาบ้าน บงนี่ละ
อืม
เก้าโลกัน สามแยก อ๋อมาเต้ ทำทำไรวะ
ต่ำมันต่ำต่ำหนึ่งดอกมันขามอยู่ดอก มันขามอยู่ อ่านี่นะครับ
ตัวแม่กัด
สัมผัส ว่าเป็น แนวทาง ไปปล่อยไป ลงหูก็ยัง แล่นเลดนั่นเนี่ยแล่นเลด นี่นะครับอาจได้สัมผัส ในความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ว่าบ่ได้นั่งสัมผัสเลาจริงครับมื้อนี้ก็งานหลายแต่ว่าเลาบ่ได้ไป มื้อนี้เป็นสองงานนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับก็สัมผัสพอคร่าวๆพอสังเขปผู้ใดที่ซื้อลูกหมูผู้ใดนั่น อยู่บ้านสมโฮงหมูหัดแล้ว หัดแล้วบ่ทันได้หัดครับทับแม่ขาวแม่นี่ครับ คอกมาแล้ว เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่รายได้ เหมาะสมเหมาะสมควร
ตัวเราดิมันยัง
รายได้ดีเลยครับ
คนหลาย
สมควรอยู่ครับ
คนเล่นกายไปนี่เมื่อวานนี่ผมบอก
มืออันมาทับแม่นี่
ยุบหลอกอีก
นี่ครับแม่ขาวครับผม
เออเราข้างนู้นก็หลาย
นี่นะครับผม
ออกไปบ้านเจ้าไปนี่
อาชีพดีนี่นะครับลงแล้ว สิบกว่านาทีแล้วครับ เรียบร้อยเขาคอก
การขายหมูให้เขาอะไรก็
เขากรงแล้วบาดนี่
ให้ด่าผัวเลยว่าผัวขายหมูถึงจังที่เดี๋ยวผมเป็นคนขายเองเนี่ย
นี่มืออาชีพ ตัวนี้ซื้อมาสองหมื่นครับแต่ปีที่แล้ว
ยายเอ้ย
ว่าหมูปีที่แล้วมันแพงซื้อมาสองหมื่นครับ
พอดีผมก็เลยบอก
มาเขา
ไปไม่ได้หรือว่าเขาโน่นก็ที่
เฮ้ยเขากง
รถไปเอ้ย
เออ หามเอ้ย เงินเขาเอาเงินมาให้ก็บ่เอาเนาะมื้อนี้ก็ได้ เออ หินเนี่ยตันไว้อยู่เด้อ เกิ้งดีบ่เนี่ยตา มันเกิ้งดีบ่
เคยอยู่
โอ้ไปเฮ็ดไป พอ ร้อยแปดสิบบ่ตาเนี่ย
พ่อนไหม
แม่นอยู่บ่ โอ้ แม่นอยู่ติวะ บ่อยู่ บ่มีคนเฮ็ดซอยซี้แหล้วสิน้อยสิ
บ่มีแหละบ่มีคน
อืม
แทนเดียวนี่ตายไปก็แล้วกันเอง
แล้วแหล้ว
ไอ้หลานมาเฮ็ดมันก็บ่มาแม่หลาน
ทั้งๆที่รู้ว่าเงินดีอยู่เนี่ยติ
หลานน้อยๆหลานอยู่โรงเรียน
มาฝึกกะติ
ไปเรียนกรุงเทพเรียนน้ำพอ
ไปนำกันเบิ่งไปนำพ่อใหญ่เบิ่งเนี่ยติ
แต่ว่าสันหลายมันมาอยู่มาฝึก
ไปนำพ่อใหญ่โอ้ยซ้ำสิเอาเงินนี่เนาะตาเนาะ มื้อหนึ่งทับแม่มตัวเดียวนอนเว้นก็ได้แม่นบ่
แม่น
ซ้ำสิเอามื้อละแปดร้อยแปดร้อยเนี่ย
ต้องฝึกต้องฝึกวันวันว่ามาเฮ็ดจังซี่อันนี้โลดได้บ่แม่น
มาฝึกก่อนน่ะติ
ตอนนั้นหมูขึ้นหมูลงหมูนี่บ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
อืมเฮ็ดจังไดเป็นจังได
ไปนำก่อนแหล้วเนาะ
อืม
จับใส่จั่งใดไปจั่งใดเนี่ย
ลักษณะมันเป็นจังไดหมูมันสิซ่าสิเร็วหมูแม่จังไดเราก็ต้องเบิ่ง
โอ้ยไปนำกันสี่ห้าตัวก็รู้เรื่องดอกตา
แม่น มันสิขึ้นรถจังไดมันบ่ขึ้นขึ้นจังไดเราก็ต้องบอกให้มันฮู้ เห็นแต่พ่อใหญ่อันอยู่วันบ้าน ไอ้ดอนพะยอมเอาหมูไปทับเอาหมูกลับบ้านบ่ได้
เฮ็ดจั่งใดก็กลับบ่ได้
อ้าว เอ้ยมันบ่ขึ้นรถให้
อืมประสบการณ์เราประสบการณ์
คันมันมีปืนไปมันก็
อืมคนแทน
ยิงตายอยู่พุ่นแล้วอะ ตัวข่อยไปจับหมูอยู่หน้าเสียงโทรหาตัวข่อย โทรหาข่อย เสือพระเจ้าอยากได้หมูถือกบ่เพิ่นว่า หมูหยังละหมูหยังก็มาว่าซั่น้
โอ ย คนบ่เฮ็ดเนาะตาสมัยซุมื้อนี้ทั้งๆที่รู้อยู่เนี่ยว่าเงินหาง่ายง่ายเนี่ย
เรา ใส่รถอีแตกเลยไปทับมัน
มีหมูทับ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยนะ
มีหมูทับสามตัวนี่อยู่ได้เลยครับ
มื้อนั้นเราก็อันนี้อยู่
นะเจ็ดร้อยนะ
เอาเจ็ดก็เจ็ด
มื้อนี้ได้ มื้อนี้ได้พันห้าแล้ว
กันที่ขอก็บ่ว่า
เราขอกันนะประจำนะ
อา อาชีพดีแต่ว่ามื้อนี้ได้พันห้าแล้ว
หมูแรงอีกว่าของอีก
มื้อแลงอีก สองสามตัว
เดี๋ยวอยากยุ่งบ้านตัวเหมือนกับปูเลย
เหลืออยู่ผู้เหลืออยู่สี่ตัว
แต่ว่าแต่ว่าคิวงานเหลืออยู่สี่คิวติมื้อนี้
ห้าผู้แล้ว
มื้อวานได้ออกบ่ตา
ว่านก็ออก
สองสาม
ว่านออกสอง
โอ้ บ่ขาดมื้อละพันห้า
ของก็บ่ใครสบายน้ำแน่
นั่นแหล้ว
อาการมันก็เลย
โอ้ย จั่งว่าล่ะตา คนซุมื้อนี้บ่มาเฮ็ดดอก คนหนุ่มเขาบ่เฮ็ดดอก
แม่น บ่สบายแนวใดว่าที่มันเป็นหูความดันสูงนี่ไปวัดล่ะมันสูง
<coughs> หูเมื่อยเมื่อยแม่นบ่ หูเมื่อยเมื่อย
เป็นหูที่บ่เห็นหุงเห็นหนไปแล้วเป็นแต่ปวดกรามปวดเป็น
โอ้ ย ถ้าแม่น
มีเขาเลี้ยงหมูขุนนี่หรอ
วันนี้หมอเขายัน
เลี้ยงหมูขุนเขาว่าเป็นหัก
เส้นโลหิตแตกเขา
ครับ ขึ้นรถ
ประเทศเขาขายหัวอาหารกันยังไงหรือ
นี่ครับไปแบบนี้นะครับนี่
หาย
ของท่านผิดสิ
อืม มันเริ่มกันกินข้าวปีด้วยกันเดิน
เกิงพอดีมับ
ตัวแดงมันเข้ามาพี่บัวใด มัน
มันสูงบ่
หนัก มันหนักมันสูง ไปยังบ่เอาบ่ไหวบัดเขาก็ยิงเขาไปเมื่อวาน
งึดแต่เวลาเลี้ยวนี่ล่ะ จั่งใดถนัด จั่งใดชินถนัด วะ ผู้ถนัดเนาะ ผมนี่แล้วโลดไปบ่ได้ดอก
ไปเด็กจะไปทับตัวนั้น
พู้น
ทับตัวนั้นแล้ว
โอ้มื้อนี้สิได้ห้าพู้นว่าซั้นน่ะ
จะไปทับตัวอยู่รอยเฮียน
อย่างน้อยมื้อนี้สิได้ห้า
เอาที่สละกันจะไปฉีดหมูให้เขาอยู่พูดบันนี่เม่งพุ่น
แหม
หมูออกลูก ฉีดหมูให้ได้หมูลูกว่าจะไม่ไกล
แปดห้าสี่สิบ
วันนี้เมียงเลี้ยงลูกเลี้ยงหมู
มื้อละสี่พันเด้ครับพี่น้อง
มันว่าหลายดิ
หมูหลาย ตำบลแดงไงหมูหลาย
หมูบ้านที่เมียงนี่ บ้านแดงเงี้ยก็เลี้ยงหลาย
นี่ก็อาชีพหนึ่งที่ดีดีครับ
เออ งานไว้แถวนั้นละหลาย
ลงทุนเที่ยหนึ่ง
ตำบลหนองแวงเนี่ย ตะกี้ตำบลบ้านแวงใหญ่พุ่นก็หลายเย็นเขาเศร้าแล้ว
อืม ซื้อเที่ยหนึ่งก็อยู่ได้สองปี หมูตัวหนึ่งอะทับได้สองปี ขาย่างขึ้นแหน่ตา
ได้
ขาย่างขึ้นแหน่ครับ
ตัวละสิบตัว
อืมไปแบบนี้นะครับ <laughs> เฮ็ดแล้ว ครับผม เอาเบิ่งพอสังเขปครับ เป็นอาชีพหนึ่งที่ดีเด้อครับพี่น้อง หมูทับ อันนี้ก็ใกล้เลาแปดร้อย ไก่สิบห้าโลขึ้นไปเลาพันหนึ่ง ต่ำกว่านั้นเลาแปดร้อย นี่นะครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ดีครับ อาชีพที่ทับหมู แต่ว่าคนก็มองข้ามครับผม อ๋อ ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากลาพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวนะครับ คลิปบ้านๆครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ